สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam <laughs> คือที่หัวเราะเพราะอะไรรู้บ้างเพราะว่ากำลังหาวิธีการตั้งกล้องอะซึ่งมันตั้งยากแล้วมันเสยอย่างนี้นะดิฉันโป๊ะแตกนะคะ เมื่อกี้นี้พบกับคลิปรีวิว การเขาเรียกอะไรนะ การ เรื่องแปรงไปละบรรดาแปรงของโยต่างๆ แปรงลงรองพงรองพื้นแปรงอะไรพวกนี้เนี่ยนะคะ ต่างๆเนี่ยนะคะ ก็คือเดี๋ยวให้ดูอีกทีนึงเนี่ย แปรงอู้แต่ละหกโอ้ยเลอะลกเออเลิศ หล่นไปให้หมดเลยเลิศมานะคะ ก็เดี๋ยวจะมาแต่งหน้าเป็น tutorial นะคะ การแต่งหน้าสไตล์แบบชีวิตประจำวันนะคะ ที่กำลังออกไปข้างนอกได้นะคะ แบบออกไปใช้ชีวิตประจำวันทั่วไปได้บางทีเพราะพี่ทำคลิปแต่อันเป็นการแต่งหน้าสีนั้นสีนี้ซึ่งดูบางทีแบบดูร้อนแรงเกินนะคะพวกน้องๆบอกพี่โยขอแบบว่าสไตล์แบบเบาๆนะคะ แล้วก็คลิปเนี่ยเดี๋ยวพี่โยจะบอกอย่างนี้ก่อนว่าในคลิปเนี่ยสมมติพี่โยหยิบใช้อะไรอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยก็ไม่ต้องซื้อตามนะถูกป่ะแต่ว่าเราใช้ของที่เรารู้สึกว่าเรามีอยู่อะไรเงี้ยมาทำเป็นเขาเรียกอะไรนะ ทำadapt เอาอะไรมาใช้แทนกันนะคะอย่าไปใช้ตามพี่นะคะ อย่างแรกเนี่ยพี่ลงรองพื้นและอาร์มานี่นะคะ Giorgio Armani เบอร์ Luminous Silk Foundation นะคะเบอร์ 5 นะคะ ไปไหนแล้ววะ แล้วก็ใช้คอนซีลเลอร์นะคะของ Laura Mercier นะคะเบอร์ 3 นี่ Laura ลดจริง work มาก เขาต้องทำมือยังไงวะลืมทั้งมันเถอะ แล้วก็ใช้แปรงลงรองพื้นนี่ค่ะ Sigma นะคะ Kabuki เบอร์ F82 ใช่ อันนี้ลดจริงขอบอก มากๆเลย ต้องให้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเขียนคิ้วกันเนาะเหมือนเดิมค่ะ วันนี้พี่จะเขียนคิ้วให้ดูก็คือ เมืองจีนนะคะ ตอนนี้พี่มีขายละ เปลี่ยนเรื่องพี่มีขายเลย พี่ไม่ได้จากเพื่อนมาอีก24แท่งถ้าใครอยากได้มาเลยนะคะ พี่ขายแท่งละ100พอ ขายเอาแท่งละ100พอเบาๆนะคะ ก็คือวิธีการใช้กับมันก็คือรูดลงมาอย่างนี้นี่ ปึ๊บแล้วก็เราแล้วก็พี่ก็ตัดหัวมันเนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยให้มันเป็นอย่างเงี้ยปั๊บอย่างเงี้ยนะคะ มันจะเขียนง่ายอ่ะเริ่มเลย เนี่ยค่ะ แต่เบอร์2มันจะเป็นออกน้ำตาลแดงๆนะคะ ถ้าใครแบบชอบอะไรเงี้ยก็ ลองดูนะคะ แต่พี่โยก็แต่ถ้าไม่มีใครซื้อก็ไม่เป็นไรหรอกก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรค่ะ แต่ว่าคือไปได้มาจากเพื่อนมา เขาขายกันที่เจเล้งพี่เห็นเขาขายกันแท่งละ150แต่เพื่อนเขาไปได้มาจากเมืองจีนไง นะคะ แสงมันอาจจะไม่ค่อยได้นะคุณน้องเนื่องจากว่า พี่อยู่ที่ร้าน วันนี้พี่มาที่ร้านมาแต่งหน้าให้ เจ้าสาวงานเย็นนะคะ พี่จะลากเป็นโครงอย่างนี้เห็นไหมลากเป็นโครงเอาไว้นะคะ พยายามอย่าเขียนคิ้วตกนะ พี่โยเวลาทำคลิปแล้วคุณน้องจะเซ็งพี่ไหมเพราะว่าพี่เป็นคนง่ายๆอ่ะคือพี่ทำคอมอะไรทำคลิปอะไรไม่ค่อยเก่งอ่ะไม่ใส่เสียงใส่ sound ใส่เพลงอะไรเงี้ยพี่ก็เอาสดๆเลยเนี่ยคุณน้องรีวิวง่ายๆแบบรู้เรื่องเนี่ยอ่ะพี่เขียนเส้นบนและเส้นล่างเป็นโครงไว้เห็นไหมคะ แล้วก็ เริ่มหัก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่เลย ดินสอเมืองจีน จะบอกว่าโยขายอะไรแต่ละอย่างเนี่ยโยไม่ได้ตั้งใจจะขายนะคือบางทีโยซื้อมาคือโยเป็นคนโรคจิตโยชอบซื้อของใช่ไหมโยก็มาแบ่งปันน้องๆอะไรอย่างเงี้ย นะคะ อย่างนี้ปุ๊บนะคะเราก็ระบายข้างใน หน้าดิฉันย่นมากตรงนี้เราต้องพบหมอด่วนหมอบอล <laughs> แต่ไม่มีเวลาไปเลยคุณน้องพี่โยทำงานเยอะมากเลยอ่ะ นะคะ แป๊บหนึ่งเราก็ระบายข้างในให้เต็มเนาะให้ครบนะคะเนี่ยดินสอเขียนคิ้วมันจะง่ายอย่างเงี้ย นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วพี่โยแนะนำว่าให้ใช้ พู่กันเขียนก็ดีนะเหมือนที่พี่โยแนะนำมันก่อนว่าเป็นพู่กันชุบน้ำแล้วนะคะมิสทีนไอ สีปัดคิ้วเลิศจริงๆยอมรับเป๊ะ แต่ว่า วันนี้มันไม่มีอ่ะเอามันมีเดี๋ยวพี่หยิบมาให้รีวิวให้ดู อ่ะเดี๋ยวพี่ขอ นี่ก่อนนะคะ เปื้อนนิดนึงอ่ะ คิ้วได้ละ4 นาทีแล้วเพิ่งได้คิ้วอันหนึ่ง เลิศปะ นะคะ คิ้วได้แล้วนะคะเห็นไหมเขียนง่ายนะคะเมืองเจ้ของพวกเรานี่เองนะคะเป็นดินสอที่ดิฉันปราบปลื้มยิ่งกว่า โอเคเดี๋ยวมาต่อกันที่อายไลเนอร์นะแป๊บหนึ่ง โอเคค่ะเราได้คิ้วแล้วเนาะอายไลเนอร์เนี่ยจริงๆแล้วว่าสิ่งที่โยแนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆต่างๆเนี่ยใช้การแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอจัดกล้องก่อน ก็คืออายไลเนอร์ตัวนี้นะคะ ของ Maybelline นะคะอันนี้เลิศจริงแล้วก็ดำและล้างไม่ออกเลยต้องใช้เซต้าล้างหน้าเอาที่เป็น cleansing อะล้างออกนะคะเอีย Maybelline อันนี้มันจะเป็นหัวอย่างนี้ที่พี่เคยรีวิวไปเมื่อวันก่อนเนี่ยหัวตัดๆเงี้ยลองดูนะ เนี่ยมันมีอายไลเนอร์อยู่เนี่ยแล้วมันจะง่ายมากมันจะขีดอย่างนี้ แล้วดำทันที่ว่า ดำลืมบ้านเลขที่อ่ะ เนี่ยเห็นไหมพี่จะขีดมาอย่างนี้พี่เป็นคนตาตกนะคะก็เลยต้องกรีดอย่างนี้ นี่เลย ปึ๊บ อันนี้คือการใช้แบบดินสอเนาะอันนี้ลดมาก300กว่าบาทเป๊ะเป๊ะเป๊ะ นะคะเดี๋ยวจะลองกรีดอย่างนี้ให้ดูอีกอันนึงนะคะเป็น gel liner นะคะของ Bobbi Brown นะคะลองดูนะคะแล้วก็เป็นสี Black Link นะคะเป็นสีที่ดำที่สุดของ Bobbi Brown แล้วก็ใช้แปรงของชูนะคะเบอร์ 4F นะคะ อันนี้เป็นแปรงที่เลิศจริงๆนะคะของชูจะเป็นหัวแหลมๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองเป็นอายไลเนอร์เจลกันบ้างเนาะก็คืออันนี้ค่ะ ปุ๊บ เพราะว่าเราเคยแต่รีวิวแบบอายไลเนอร์ที่เป็นอย่างนั้นเนาะ พี่เราจะต้องกรีดอย่างนี้ก่อน เห็นไหมจะต้องตั้งโครงออกมาก่อน นะคะ บางคนบอกพี่หนูมิสทีนก็มีขายนะอายไลเนอร์อย่างเงี้ย70-80 บาทเองคุณน้องเลิศเหมือนกันนะคะแคตตาล็อกมิสทีนนะคะใครไปหาซื้อเอ้ยมีเขามีขายกันเนาะแบบเห็นเขาเนี่ยเห็นปะแต่เราก็ มันก็คนละแบบเนาะอย่างนี้พี่รีบไงมันก็เลยแบบตะกุกตะกักหน่อย แต่จริงๆอะเอานี้ก่อน เนี่ยค่ะจะได้เส้นเล็กเส้นคม วันนี้ก็เลยมาทำให้ดูสองข้างเลย และพี่โยก็ชอบใช้ gel liner อันเนี้ยนะคะทำ inner ด้วยก็คืออย่างนี้ inner ที่ทำทำไมก็ทำให้ตามันแบบว่า ทำให้ตามันดูแบบว่าดำสนิทนะคะคุณน้องเวลาเราใส่ขนตาปลอมมันจะได้ไม่นี่ โอเคอายไลเนอร์ได้สองข้างก็คล้ายๆกันนะ <laughs> แต่อันนี้จะสะดุดนิดนึง เนี่ยอันนี้จะสะดุดนี้อันนี้คือเจลนะดูไว้ โอเค เดี๋ยวเราเจอกันต่อไปแป๊บนึง เดี๋ยววันนี้เราติดขนตาเบอร์นี้นะคะของยี่ห้อ เนตตี้นะคะเป็นเบอร์09นะคะจะร้อนแรงนิดนึงนะคะดู นะคะเดี๋ยวมาติดกันนะแป๊บหนึ่ง ค่ะเราติดขนตาปลอมนะคะเบอร์เนตตี้นะคะเบอร์นี้แล้วเบอร์09นะคะจะเป็นอย่างนี้ เห็นปะก็จะเป็นแบบว่าฉ่ำๆนะคะก็จะเป็นแบบทิ่มๆพุ่งๆสวยอยู่ <laughs> จริงๆเคยติดตอนที่ทำงานอยู่ที่เกาหลีแล้วตอนนี้ก็ไม่ได้ติดแล้วนะคะพี่โอไม่ได้ทาตาเลยนะคะคุณน้องและพี่โอก็จะบอกว่ามัสคาร่าที่พี่โอชอบใช้ก็คือ Maybelline นะคะอันนี้199ถูกแล้วก็ที่เป็นหัวอย่างนี้ หัวที่เป็นหวีอย่างเงี้ย หนูเห็นไหม หัวที่เป็นหวีอย่างเงี้ยเลิศอยู่นะคะก็มาปัด คือมันก็ควบคุมได้อะเนาะเวลาปัดอะ แต่พี่ว่านะ ปัดขนตาล่างก็จะเลิศเหมือนกันเนาะมัสคาร่าไม่ต้องของแพงก็ได้นะคะแบบวันนั้นก็ได้นะมิทีนเบอร์อันนั้นอะนะคะ เบอร์8 นาทีอีกแล้ว พี่เป็นคนโรค